สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องพลอยนะคะก็อยู่ที่ สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะที่จังหวัดสุโขทัยสวรรคโลกนะคะจังหวัดสุโขทัยเดี๋ยวน้องพลอยจะอ่านในป้ายนี้ให้ฟังนะคะโครงการตามนโยบายของรัฐบาล มาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลละ 5 ล้านบาทโครงการการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนตามแนวทาง เศรษฐกิจพอเพียง
คราวนี้ก็ไปดูต้นข้าวกันนะคะ
ชื่อโครงการปรับปรุงถนนและทางเท้าพสลภายในศูนย์ เศรษฐกิจพอเพียงสถานที่ดำเนินการตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะน้องพลอยกับน้องแพรนะคะ น้องพลอยกับน้องแพรวี่นะคะจะพาเพื่อนไปชมวิวกันเลยค่ะเริ่มจากตรงนั้นเลยนะคะไปกันค่ะ
ต้นข้าวค่ะ
ลาลาลา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบึงแม่น้ำใหญ่นะคะ
คราวนี้ก็จะไปหาต้นข้าวกัน
อันนี้นะคะก็มีเก้าอี้นะคะที่วางตรงนี้ไม่รู้ใครเอามาวางนะคะ นี่ค่ะ
ต้นข้าว
ตรงนี้คืออะไรคะ
แปลงสาธิตการเรียนรู้การปลูกข้าวนาดำพันธุ์ไรชิเบอรี่
ไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่า
ไรเบอรี่โรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกประชาสวรรค์
ไล่สิ ประชาสรรค์ลูก
ประชาสรรค์จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยป่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ว้าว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 นกกำลังบินไปเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่นะคะต้น
ไหนนก โอ้นก
นกกำลังบินไปเล
ข้าวค่ะ ว้าวนกบินขึ้นมาค่ะ
ย
ว้าวท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะวันนี้ไปกันค่ะ
ว้าว
นี่เรามาดูใกล้ๆ
ใกล้ดูข้าวไรซ์เบอร์รี่ใกล้ๆค่ะ
ทำไมอะ ว้ายเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นเม็ดข้าวนะนี่ค่ะเม็ดข้าวนะคะ ทำไมเม็ดข้าวมันสีอ่อนสีเข้มขนาดนี้ล่ะคะ
มันเป็นพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่อะลูก
อ๋อก็เหมือนไรซ์เบอร์รี่ที่มัน
มันจะเป็นได้ค่าออกมาเป็นสีแดงๆอะค่ะ
มีต้นไผ่เต็มเลย
เย็นน้องพลอยนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะเดินวนรอบที่นี่เลยนะคะไปเลยค่ะ
แม่ชอบมาก
คืออะไรไม่รู้
ไปเถอะค่ะงั้นเดี๋ยววนกลับไปอีกทางนะคะมันอ้อมได้หลายทางค่ะไปค่ะ
โอเคค่ะ
เรือเลย
เขาเรียกหุ่นไล่กาลูกเขาเอาไว้ไล่นก
ค่ะเดี๋ยวน้องพลอยก็จะไปทางนี้นะคะ
ที่เขามากินข้าว
นี่ ใครนอนอยู่เอ่ย
ว้า วหุ่นไล่กานอนอยู่ใส่หมวกทำนานะคะแต่
อันนี้เขาคงเหนื่อยอันนี้เขาคงเหนื่อย
ดูหน้าน้องแพลวี่นะคะตอนนี้น้องแพลวี่ตกใจแรงใช่ไหมคะลูก น้องแพลวี่เขาตกใจแรงมากเห็นหุ่นไล่กาไม่เคยเห็น
ว้าวใส่กางเกงโดเรมอนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยนะคะจะพาเพื่อนนะคะวนไปทางนี้นะคะ
ชอบ
เคยเห็นไหมคะมันมีที่แมวที่ดูชิใช่ลายอ่ะ
นี่น้องพลอยก็เพิ่งเคยเห็นหุ่นไล่กาของจริงนะคะ เดี๋ยวเราไปทางที่สะดวกเรียบร้อยกันดีกว่านะคะค่ะเดี๋ยวน้องพลอยนะคะจะวนไปด้านโน้นนะคะไปเลยค่ะ นี่คือที่ระบายน้ำค่ะ เป็นบ้านนกเลยทีเดียวนะคะ ว้าวตรงนี้นี่นะคะเป็นคลองสูงยาว
ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ตรงนี้เป็นที่เก็บน้ำลูก
อ๋อแล้วเขาก็จะปล่อยน้ำลงมาตรงนี้แล้วก็ใต้น้ำตรงนี้แล้วก็ไปปล่อยตรงแม่น้ำใช่ไหมคะ
ปล่อยในคลองที่นี่แหละค่ะลูก
โอเคค่ะเดี๋ยวขอน้องพลอยวนไปก่อนนะคะวนไปเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปชมบรรยากาศตรงที่น้องพลอยวนไป
น้องแพลวี่ต้องบินด้วยหรือเปล่าคะ น้องแพลว
ต้องบินเป็นกาแบบ
ไม่วันนี้น้องแพลวี่มีปีกไงคะ <laughs>
ใช่นี่แพร น้องแพรบินได้แล้ว เก็บพุง
เจ็บพุงเหรอคะ
นี่นะคะหินก้อนใหญ่มากเลย
ระวังหนามด้วยนะคะลูก
ก้อนใหญ่มากเลยค่ะ
อ๋อต้นนี้มีหนามด้วยนี่นา
ค่ะไปต่อกันเลย รอแป๊บนึงค่ะ เสียงอะไรสักอย่าง เสียงนกเหมือน
เสียงแมลงลูก
นกไม่ก็กานะคะ เดี๋ยวขอน้องพลอยกับน้องแพรวไปถึงตรงนั้นกันนะคะ
ปอยบอกมีต้นชะอมด้วย
มีต้นชะอมด้วยนะคะตรงนี้แถวๆนี้นะคะ
มีต้นไม้อะไรที่หนูรู้จักอีกคะ
ไม่แน่ใจว่าใช่ต้นกล้วยหรือเปล่านะคะต้นนี้นะคะ ต้นกล้วยหรือเปล่าคะ
น่าจะเป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยค่ะลูก
โอเคค่ะนี่น่าจะเป็น ต้นมะพร้าวไม่ก็ต้นอะไรบางอย่างนะคะเดี๋ยวน้องพลอยขอไปดูก่อน ต้นมะละกอค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
มะละกอเหรอคะลูก
หนูมองเป็นมะละกอนะคะ
มะละกอมะละกอมะละกอ
มันเป็นต้นมะพร้าวอะลูก
กอ ไปกันต่อค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะไปเลยค่ะ
แต่ลูกมันเหมือนมะละกอมากเลยนะ เขาอาจจะเอาลูกมะละกอมาวางไว้บนต้นมะพร้าวหรือเปล่า
โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันต้องออกผลมาเป็นแบบก้านกันแล้วก็ติดกับต้นค่ะ เขาจะมาวางได้ไงคะมันไม่มีฐานรองแบบโต๊ะวางค่ะอันนี้นะคะก็เป็นแพค่ะน้องพลอยนะคะกับ ป๊าป๊านะคะก็จะลงไปอยู่บนแพกันค่ะน้องแพรไม่ค่อยกล้านะคะก็เลยไม่ลงนะคะไปกันเลยค่ะ
<laughs>
นี่นะคะเป็นแพ
น้องแพรวไปไหมคะน้องแพรว
แม่มาไหมป้าอุ้ม
ป้าอุ้มเอาไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา
ไหนไหมแม่ดูสิแม่ดูสิดูสิ <laughs> ไม่เป็นไรลูก โอ้
เขามีฐานอยู่ด้านล่างระวังหล่นนะคะ
พี่พลอยอยากกระโดด
โอเคไปยา
ขึ้นกันเลย
พอแล้วนี่คือวิธีขึ้นนะคะ
เอาแล้วดูสิ
เอาแล้ว
ไปต่อกันเลยค่ะอันนี้นะคะมันก็ ใกล้ถึงปลายทางแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะถึงเราจะเดินก็เท่ากับเราออกกำลังกายนะคะแล้วต่อไปเราจะไปทางน้ำกันค่ะ
วันนี้สนุกไหมคะ
น้องพลอยวันนี้สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะแต่น้องพลอยค่ะได้ไปแค่นี้ เดี๋ยวน้องพลอยนะคะจะพาเพื่อนๆไปอีกหลายที่แต่ไม่ใช่วันนี้ค่ะวันนี้ใกล้มืดแล้วน้องพลอย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย